น้องขนมปังนะคะห้า
ห้า
สาม
สาม
ลดสอง
ลบสอง
เซตศูนย์ตอบครับ
ตอบหก
เซตศูนย์ก่อนลูกเซตศูนย์ก่อน
ตอบหก
ตอบหกถูกต้องครับ นิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิม ข้อต่อไป เจ็ด
เจ็ดเหรอ
ใช่ครับ เพิ่มเจ็ดลบเข้าพร้อมกัน ลดห้า
ลบห้าเหรอ
ใช่ครับ ใช้นิ้วอ่าต่อไป สอง
สองอ่ะ
เพิ่มสองครับ เซตศูนย์สั้นตอบ
ตั้งต่อ สี่
ตอบสี่ถูกต้องครับ โจทย์ตัวต่อไปมือซ้ายจับลูกคิดไว้เหมือนเดิมลูก นิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลาง ห้า ใช่ครับ สี่
สี่
ลดสาม
ลบ ลบสาม
ใช่ครับ ลดสามใช้นิ้วของปัดลง เซตศูนย์ตอบครับ
ลบศูนย์ต่อ หก
ตอบหกถูกต้องครับ ข้อต่อไปนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะ สอง
สองเหรอ
ใช่ครับ เพิ่มสองครับ สอง เพิ่มสองอีกครั้งหนึ่ง
เอาหนึ่ง
ลดสาม
ลบสาม
เซตศูนย์ตอบครับ
ลบสี่ ต่อหนึ่ง
ตอบหนึ่งถูกต้องครับ เก่งมาก